สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านครับ คลิปนี้ก็จะมาแหวกแนวนิดหนึ่งนะครับ จะมาจัดอันดับ 10 ผู้รักษาประตูครับ ใครที่อยากให้จัดอันดับ ใครเพิ่มเนี่ยบอกได้เลยครับ กองหน้ากองหลังหรือว่าเป็นวิงแบ็กแบ็กยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับ ไปคลิปนี้ผมมาจัด 10 ผู้รักษาประตูครับที่เก่งที่สุดในโลกครับ ตอนนี้นะฮะจะมี 10 คนจะมีใครกันบ้างครับ เรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับ ยัสซินบูนูครับจากอัลฮิลาลและโมนาโกครับหลังที่โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมครับในศึกสโมสรโลกเนี่ยถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่โดดเด่นมากๆครับ บูนูเนี่ยเสียไปเพียง 4 ประตูครับจากการลงเล่น 14 นัดนะครับสถิติในปีนี้เนี่ยที่ผ่านมาจะสถิติอยู่ที่ 49 แมตช์แล้วก็ clean sheet ไปที่ 16 แมตช์นะครับโอ้โหแล้วก็เสียประตูไปแค่ 58 ประตูเท่านั้นครับ อันดับที่ 9 ครับดาบิดเดเคอาครับจากสเปนแล้วก็ฟิออเรนติน่าส่งเข้าประกวดครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้แชมป์ใดๆกับฟิออเรนติน่าครับแต่เขาสร้างความมั่นคงในแนวรับให้กับทีมได้เป็นอย่างดีนะครับลงเล่นไป 48 นัดเสียไป 50 ประตูและเก็บ clean sheet ได้ 11 ครั้งนะฮะถือว่าเป็นประตูที่สม่ำเสมอมากๆครับสถิติเนี่ยอยู่ที่เล่นไป 42 แมตช์ครับเก็บ clean sheet ได้ 11 clean sheet แล้วก็เสียประตูไป 50 ประตูครับเซฟจุดโทษได้ 3-2 เลยนะฮะถือว่าดีมากๆครับอันดับที่ 8 ครับเอมี่มาติเนสนะฮะเป็นผู้รักษาประตูจอมเซฟจุดโทษอีกหนึ่งคนครับจากแอสตันวิลล่าและก็ทีมชาติอาร์เจนตินาครับหลังที่เขาได้แชมป์มาเนี่ยผู้รักษาประตูคนนี้ก็มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากเลยครับเป็นผู้รักษาประตูชาวอาร์เจนตินาครับเป็นคนที่เซฟจุดโทษดีโดยที่ไม่มีข้อสงสัยใดๆทั้งนั้นครับแล้วก็เป็นคนที่สร้างความบันเทิงให้กับแฟนๆได้ทุกแมตช์ครับสถิติของปี 2024 ถึง 2025 เนี่ยลงไป 53 แมตช์ครับเก็บ clean sheet ได้ถึง 16 clean sheet นะฮะแล้วก็เสียประตูไป 61 ประตูแล้วก็เซฟจุดโทษเนี่ยอยู่ที่ 2-1 เลยฮะถือว่าเป็นคนที่เซฟจุดโทษได้ดีมากๆครับต่อมาครับอันดับที่ 7 ครับจานอบลักจากแอตเลติโกมาดริดครับยักษ์ใหญ่แห่งลาลิก้าสเปนครับแน่นอนครับยานอบลักเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งมายาวนานมากๆครับเป็นทศวรรษเลยนะสำหรับแอตเลติโกมาดริดลงเล่นไป 480 นัดครับเก็บ clean sheet เนี่ยได้ทั้งหมดเนี่ย220 นัดนะฮะในศึก ใหญ่แห่งลาลิก้าสเปนนะครับได้แชมป์ทั้งยูฟ่า แชมป์ลาลิก้าแชมป์ยูโรป้าและซุปเปอร์คัพอะไรแบบนี้ครับก็ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ครบเครื่องมากๆครับสถิติในปีนี้ก็บ่งบอกได้อยู่นะฮะสถิติปีนี้ลงเล่นไป 49 แมตช์ครับเก็บ clean sheet ไป 18 นัดครับแล้วก็เสียประตูแค่ 49 ประตูเท่านั้นครับแต่อาจจะเป็น คนที่เซฟจุดโทษไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะอันดับต่อมาครับอันดับที่6ติโมกูตัวจากเรอัลมาดริดนะฮะใครที่ชอบผู้รักษาประตูคนนี้ครับเป็นผู้รักษาประตูที่มีทักษะการเซฟที่ดีมากครับรูปร่างสูงใหญ่ครับถึงขั้นโรนัลโดกับเมสซี่บอกว่าเจอผู้รักษาประตูที่มีทักษะดีแล้วยิงยากมากๆนะครับ โดยการพาทีมเป็นแชมป์เนี่ยลาลิก้า3สมัยครับแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย2สมัยนะครับในหลายปีที่ผ่านมานะครับสร้างความกดดันให้กองหน้าอย่างมากครับสำหรับผู้รักษาประตูคนนี้ครับสำหรับปีที่แล้วเนี่ยหรือเรียกง่ายๆว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาครับลงไป53แมตช์ครับเก็บคลีนชีทได้17คลีนชีทครับแต่ว่าเสียเยอะครับเสียไป63เลยนะครับต่อมาครับอันดับที่5เอเดสันครับมีบทบาทสำคัญในความสำเร็จของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับโดยช่วยให้ทีมเนี่ยคว้าทริปเปิลแชมป์ระดับทวีปในฤดูกาล 2022 และก็ 2023 ครับถือว่าเป็นกำลังสำคัญของเป๊ป กัวร์ดิโอล่าครับตลอด 7 ปีที่ผ่านมาครับมีคุณสมบัติความเป็นผู้นำครับแล้วก็เป็น ผู้รักษาประตูที่สามารถใช้เท้าได้ค่อนข้างดีมากๆเลยแหละครับโดยสถิติครับมีอาการบาดเจ็บครับสำหรับในฤดูกาลนี้นะฮะกลับมาก็แหมก็ยังคงเป็นผู้รักษาประตูที่ มีคุณภาพอยู่นะฮะลงไป 40 แมตช์ครับเก็บคลีนชีทได้ 13 แมตช์เลยนะฮะอันนี้ก็น่าสนใจมากๆครับแล้วก็เสียไปแค่ 51 ประตูเท่านั้นต่อมาครับอันดับที่ 4 ดาบิดลายาจากอาร์เซนอลและสเปนนะครับดาบิดลายาครับจะไม่มีชื่อนี้ไม่ได้เลยแหละครับเป็นผู้รักษาประตูคนสำคัญของมิเกลอาร์เตต้านะครับเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในฤดูกาล 2022-2023 ครับโดยได้คว้าถุงมือทองคำครับรางวัลถุงมือทองคำของ พรีเมียร์ลีกนะฮะจากการเก็บคลีนชีทไปทั้งหมดเนี่ย16 นัดนะฮะในลีกและในปัจจุบันครับดาบิดลายาก็เป็นผู้รักษาประตูคนหนึ่งครับที่ถือได้ว่าครบเครื่องมากๆเลยครับก็ทั้งหมดเนี่ยสำหรับปี 2024 ถึง 2025 เนี่ยลงไป 55 แมตช์ครับเก็บคลีนชีทไปถึง 19 แมตช์ครับเสียไปแค่ 50 ประตูเท่านั้นครับต่อมาครับอันดับที่ 2 ครับอาริซอนเบเกอร์ครับจากลิเวอร์พูลและก็ทีมชาติบราซิลนะครับอาริซอนเบเกอร์ครับกลับมาคว้ารางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมได้อีกครั้งครับสำหรับผลงานอันไร้ที่ติในปีที่ผ่านมานะฮะพาลิเวอร์พูลครับพังงาดแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับการที่เจอร์เกนคล็อปครับอดีตผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลครับคว้ารางวัลมาครองก่อนอำลาปีใน 2024 ครับถือว่าเป็นโอกาสอันดีครับสำหรับอลิสันเบเกอร์นะฮะก้าวขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกครับเจ้าของรางวัล ยาชินโทฟี่และรางวัลถุงมือทองคำครับ2สมัยเลยนะฮะก็เป็นผู้รักษาประตูที่ค่อนข้างจะเอาชนะยากมากๆครับถ้ามีคู่แข่งเนี่ยก็ถือว่าคู่แข่งเนี่ยเหนื่อยเลยแหละฮะรูปร่างสูงใหญ่ครับปฏิกิริยาตอบสนองอย่างรวดเร็วนะครับในปีที่แล้วเนี่ยลงไป35แมตช์ครับเก็บ clean sheet ทั้งหมดครับ13 clean sheet แล้วก็เสียไป33ประตูนะครับต่อมาฮะอันดับที่2ครับยานซัมเมอร์ครับจากอินเตอร์มิลานแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์นะครับคนนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะฮะโอ้โหเจอกับบาร์เซโลนาในรอบรองชนะเลิศของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของปีที่แล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้โหพี่แกเนี่ยเป็นส่วนสำคัญครับในการที่ทำให้บาร์ซ่าตกรอบไปนะครับเป็นผู้รักษาประตูอีกหนึ่งคนครับที่ผมว่าฟอร์มเนี่ยค่อนข้างคงเส้นคงวาครับถึงแม้อายุจะ36ปีแล้วก็ตามนะครับเป็นผู้รักษาประตูที่เซฟจุดโทษได้ค่อนข้างดีอีกหนึ่งคนล่ะครับโดยในฤดูกาล 2024-2025 ครับลงเล่นไปทั้งหมด53 เกมครับเก็บ clean sheet ไป22 clean sheet ถือว่าเยอะมากนะครับแล้วก็เสียไป55ประตูครับเซฟจุดโทษ3-1 เลยล่ะฮะต่อมาฮะอันดับที่1เป็นใครไปเนี่ยไม่ได้ครับปีนี้ต้องให้คนนี้ครับจารุจิดอนนาลุมมาจากเปเชนะฮะ ก็ทีมชาติอิตาลีนะฮะแต่ว่าผลงานโดดเด่นกับเปเชมากๆเลยนะฮะเปเชเนี่ยก็แน่นอนครับแฟนลิเวอร์พูลคงจำไม่ลืมนะฮะในรอบที่น็อกเอาท์นะฮะ โดนเปเช ตีเสมอได้ในช่วงเลกที่2ครับแล้วก็มาดวลจุดโทษเป็นดอนนารุม่านี่แหละฮะที่เซฟจุดโทษแล้วพาเปเชเข้าไปแล้วไปถึงแชมป์เลยนะครับแม่ผลงานนี้ แสบใจผู้พี่ๆเขาเหลือเกินครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ อันดับที่1เนี่ยผมแปลกใจมากทำไมไม่มี โอนาน่าครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันนี้ไม่เข้าใจเลยนะครับเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับอ้าวลืมบอกครับสำหรับ ดอนนารุม่าเนี่ยเล่นไป47แมตช์ครับเก็บ clean sheet ได้17 clean sheet แล้วก็เสียไป43ประตูเท่านั้นครับอ่ะเดี๋ยวแถมนิดนึงครับโอนาน่าทำไมไม่มาลองคอมเมนต์บอกกันด้วยและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับใครชอบแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับคลิปนี้ลาไปก่อน